You can see the writing on the pavement. Young kids, they're growing up in basements. Online, a whole new generation. I'ma make mine, so you better.
สวัสดีครับสวัสดี FC อีกา Channel ทุกท่านครับวันนี้ผมอ้นอีกามารายงานตัวนะครับ คลิปนี้นำเสนอประเด็นของสิงโตน้ำเงินครามเชลซีนะครับ ที่ล่าสุดตกรอบฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกด้วยน้ำมือของเรอัลมาดริดแบบหมดสภาพทั้ง 2 เกมนะฮะ แล้วนั่นทำให้เชลซีต้องจบฤดูกาลแบบเศร้าๆ อย่างไม่เป็นทางการ ในโปรแกรมที่เหลือก็อาจจะต้องเล่นเพื่อสุขภาพนะฮะแฟนบอลเชลซีก็ทนกันไป เดี๋ยวรอดูความเปลี่ยนแปลงในซีซั่นหน้ากันแล้วกันนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับ ความย่ำแย่ ความย่อยยับ ความผิดพลาดต่างๆ นานานะครับ มันทำให้อดีตนักเตะระดับตำนาน แม้กระทั่งตัวกูรูนักวิเคราะห์บอกว่าเชลซีชุดนี้ไร้คลาสเป็นอย่างมาก การลงทุนด้วยจำนวนเงินมหาศาลของท็อดด์ โบลี่ เปรียบเสมือนตำน้ำพริกละลายแม่น้ำเทมส์ไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาคุยกันในประเด็นนี้ฟังกันจบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ส่งคอมเมนต์ ใครไม่เคยกด sub กดกระดิ่งไปแจ้งเตือนกด See First ไม่เห็นก่อนนะครับ ชื่นชอบในแนวทางนี้ก็ช่วยกัน support ช่องทางของอีกาครับ เพราะว่าที่นี่อีกา Channel เป็นช่องทางของแฟนบอลทุกสโมสรครับ ไปดูกันที่ประเด็นแรกก่อนเลยนะครับเชลซีณเวลานี้อาการหนัก แล้ว #Lampard out โอ้โหว่อนโลกโซเชียลเลยครับ แม้เขาจะเป็นผู้เล่นระดับตำนาน แต่แฟนบอลเชลซีบอกว่ามันไม่ได้เชลซีต้องดีกว่านี้ แฟรงค์แลมพาร์ดนะครับกลับมาคุมทีมเชลซีเป็นคำรบที่ 2 หลังจากที่เคยแยกทางกันไปประมาณ 800 กว่าวัน เขาเข้ามาครั้งนี้นะครับด้วยสัญญาชั่วคราวจนสิ้นสุดซีซั่นนี้แทนที่แกรมพอตเตอร์ แต่การเริ่มต้นภาคที่ 2 ของแลมพาร์ดนั้น ใช้คำว่าน่าผิดหวังก็ได้นะครับ เพราะว่าแพ้ตลอด 4 นัดแรกที่คุมเชลซี นั่นทำให้แลมพาร์ดนะครับเป็นกุนซือคนแรกในประวัติศาสตร์ของสโมสรเชลซีฟุตบอลคลับ ที่คุมทีมแพ้ 4 เกมแรก แลมพาร์ดคุมทีมเชลซีแพ้เริ่มต้นจากการแพ้วูฟนะครับ ต่อด้วยออกไปโดนเรอัลมาดริดอัดมานิ่มๆ 2-0 ถ้าวันนั้นราชาชุดขาวคมหน่อยเยอะกว่า 2-0 จากนั้นคาบ้านต่อไบรตันแบบรูปเกมสู้แทบจะไม่ได้เลยครับ แล้วก็มาในเกมนัดล่าสุดที่เตะที่เดอะบริดจ์ก็โดนเรอัลมาดริดบุกย้ำแค้นอีกรอบหนึ่งตกรอบครับ ตอนนี้เสียงวิจารณ์แลมพาร์ดเยอะมากนะครับ แม้ว่าเขาจะเป็นนักเตะระดับตำนานเป็นยอดมิดฟิลด์จอมถล่มประตู แต่ด้วยบทบาทในเรื่องของกุนซือของเขาเนี่ยไม่มีใครอยากจะเชื่อมือเขาอีกแล้วนะครับ เพราะว่านับตั้งแต่ในช่วงปฏิทินปี 2023 ที่ผ่านมานะฮะ อันนี้นับรวมตอนที่แลมพาร์ดคุมเอเวอร์ตันด้วยเนี่ย ตลอด 18 เกม เขาคุมทีมแพ้มากถึง 15 เกมฮะ ชนะแค่เกมเดียว กับเชลซี 4 เกมล่าสุดก็แพ้รวด ไม่มีใครเชื่อน้ำยาไม่มีใครเชื่อมือของแฟรงค์แลมพาร์ดแล้วนะครับ แล้วบางคนก็งงว่าทอดโบลี่คุณเอาแลมพาร์ดมาคุมทำไมเนี่ย ประมาณนี้นะครับ ไปดูประเด็นที่ 2 เชลซี no class หรือว่าเชลซีไม่มีคลาสในเรื่องของฟุตบอลเลย นี่คือเสียงวิจารณ์จากปากของดิดิเย่ ดร็อกบา ดิดิเย่ ดร็อกบานะครับ อดีตกองหน้าระดับตำนานเลยฮะ หัวหอกระดับพระกาฬของเชลซี อยู่ในชุดเรืองรองของเชลซีณเวลานั้น ดร็อกบาเคยอยู่ในยุคทองของสิงห์บลูนะฮะ 2 ช่วงด้วยกันร่วมกันคว้าแชมป์ 4 แชมป์พรีเมียร์ลีก 4 ถ้วย FA คัพ 3 โทรฟี่ลีกครับ แล้ว 1 โทรฟี่แชมเปี้ยนส์ลีกครับ ยิงไปมากกว่า 164 ลูก จากการลงเล่นเกือบๆ 400 นัด นั่นคือยุคทองของเชลซี แต่เมื่อแข้งระดับตำนานที่เลิกเล่นไปแล้ว มองไปยังเชลซีชุดปัจจุบัน ดร็อกบาบอกว่าเขาได้แต่ส่ายหน้า และเหี่ยใจมาก เป็นเชลซีที่มั่วซั่วไปหมด เป็นเชลซีที่เละเทะไปหมด เป็นเชลซีที่ไม่มีราศีจับเลย เป็นเชลซีที่ปราศจากความงดงามความสง่างามเหมือนในอดีตวันๆ ดร็อกบาเนี่ยเฉ่งผู้เล่น เฉ่งการทำงานภายในสนามไม่พอนะครับ ดร็อกบายังสับแหลกการบริหารงานที่เละเทะมั่วซั่วของทอดโบลี่ด้วย ดร็อกบาบอกว่าทีมชุดนี้ไม่มีแกนหลักไม่มีโครงสร้างสำคัญ เอาแต่เน้นพลังหนุ่มทั้งที่ฟุตบอลมันยากมาก ฟุตบอลในระดับสูงเนี่ยมันจำเป็นต้องมีผู้เล่นเก๋าเกม มากประสบการณ์มีความโชกโชนและก็เชี่ยวกรากในเรื่องของเกมลูกหนัง แต่เชลซีชุดนี้ขับเคลื่อนโดยพลังหนุ่มเท่านั้นไม่พอ เป็นเชลซีที่มีขนาดใหญ่เกินความจำเป็นดร็อกบาบอกว่าจะบ้าหรือเปล่า ทีมชุดใหญ่ไม่ได้เป็นต้องมีมากมายขนาดนั้น 30 คนที่มีอยู่ในชุดปัจจุบันเนี่ยมันจะเป็นดาบสองคมให้กับกุนซือทำงานลำบากครับ ไม่ต้องพูดถึงทูเคิลเลยครับ พอมาแกรมพอตเตอร์ พอมาซาวตอพอมาแฟรงค์ลัมพาร์ดไม่มีใครที่จะสามารถทำให้ทีมชุดนี้สมัครสมานสามัคคีซึ่งกันและกันได้เลยครับ เพราะว่าปริมาณมันเยอะแต่ขณะเดียวกันไอตอนที่ดร็อกบาอยู่ในยุคของเชลซีเนี่ยปริมาณมันไม่เยอะแต่เพียบไปด้วยคุณภาพดร็อกบาบอกเลยจุดเริ่มต้นต้นเหตุคือทอดโบลี่เลยซื้อมั่วซั่วไม่มีความชัดเจนไม่มีเป้าหมายตั้งแต่ในช่วงเดือนมกราคมที่ผ่านมา ประเด็นข้อที่3นะครับ600 ล้านที่ลงทุนไป ตอนนี้ตำน้ำพริกละลายแม่น้ำเทมส์ไปแล้วนะฮะ ในช่วงเดือนมกราคมนะครับเชลซีของทอดโบลี่ สร้างความฮือฮาเป็นอย่างมากนะครับในการลงตลาดซึ่งเขาลงทุนซื้อผู้เล่นใหม่ไปมากถึง600ล้านปอนด์นะฮะเรียกได้ว่าหลายๆทีมมองตาปริบๆเลยด้วยความอิจฉาริษยา เท่านั้นไม่พอทอดโบลี่ยังปลดโทมัสทูเคิลออกจากตำแหน่ง แล้วเลือกที่จะเซ็นสัญญาระยะยาวๆนะครับกับแกรมพอตเตอร์กุนซือที่ไม่ได้ผ่านความสำเร็จมาแต่ทอดโบลี่บอกว่าชื่นชอบในแนวทางโปรเจกต์ระยะยาวเขาเชื่อว่าแกรมพอตเตอร์เนี่ยจะเป็นจุดเริ่มต้นของความยิ่งใหญ่ของเชลซีได้ แต่กลับกลายเป็นว่าแกรมพอตเตอร์ ขึ้นชื่อว่าเป็นหนึ่งในกุนซือที่ทำผลงานได้แย่ที่สุดบนหน้าประวัติศาสตร์ของสโมสรเชลซีฟุตบอลคลับ และมีการปลดแกรมพอตเตอร์ออกไปแล้วเลือกกระชากผู้จัดการทีมคนเก่าอย่างแฟรงค์แลมพาร์ดมารักษาการแทนครับแต่บอลเปลี่ยนโค้ช ที่มันต้องเปลี่ยนแล้วดี มันไม่ได้เกิดขึ้นที่เดอะบริดจ์นะครับ บอลเปลี่ยนโค้ชแฟรงค์แลมพาร์ดนำทีมแพ้4เกมรวดและนี่คือสิ่งที่แฟนบอลเชลซีได้รับ ตกรอบฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก การเปลี่ยนกลางคัน ไม่ได้มีปาฏิหาริย์หรือว่าสิ่งเซอร์ไพรส์เหมือนในยุคที่เคยเปลี่ยนแบบ เอาโรเบโต ดิมาติโอมาคุมทีมกลางคันแล้วเข้าป้ายคว้าแชมป์ยุโรปไม่มี ตกรอบลีกคัพตกรอบฟุตบอลเอฟเอคัพตอนนี้อยู่อันดับ 11 ของตารางพรีเมียร์ลีก นั่นเท่ากับว่า ซีซั่นหน้าไม่มีชื่อของเชลซีในทั่วยุโรปทั้งไซส์ใหญ่กลางแล้วก็เล็ก เท่านั้นไม่พออันดับอาจจะร่วงลงมาต่ำกว่า 11 ด้วยซ้ำ ในเมื่อโปรแกรมที่เหลือมันไม่ง่ายเลยครับ จะต้องเจอแมนยูต้องเจอ arsenal ด้วย นี่แหละครับคือสิ่งที่แฟนบอลเชลซีได้รับจากการบริหารงานของทอดโบลี่ ซึ่งมันแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง กับในยุคทองของโรมันอับราโมวิช ที่เปลี่ยนกุนซือแล้วดีทุกครั้ง ประเด็นที่ 4 ครับ กูรูบอกว่า เชลซีโคตรพลาดเลย ลงทุนเยอะแต่ไม่ได้มี กองหน้าดีๆเข้ามา กูรูคนนั้นก็คือไมเคิลโอเว่น อดีตกองหน้าระดับตำนานของ ลิเวอร์พูลแมนยูและสโต๊กซิตี้นะครับรวมถึงทีมชาติอังกฤษโอเว่นนี่บอกว่า คือเขางงมากเลย กับการตั้งจุดยุทธศาสตร์ การบริหารงานการซื้อตัวของทอดโบลี่ที่ลงทุนไปมากกว่า600ล้านปอนด์แต่ไม่มีปัญญาในการนำผู้เล่นที่มีศักยภาพสามารถส่งอิทธิพลไปถึงการทำประตูได้เลยแม้แต่คนเดียว มันคือหนึ่งในปริศนาที่ยิ่งใหญ่ตลอดกาลนะครับของโลกลูกหนังใบนี้เลยคุณลงทุนไป600ล้านปอนด์ แต่คุณไม่ยอมดึง กองหน้าประเภทโป้งปิดบัญชีกองหน้าในระดับคุณภาพที่การันตีในการยิงประตูในเกมต่อเกมได้ ซึ่งโอเว่นบอกเลยในแต่ละเกมแต่ละเกมเนี่ย ความคิดสร้างสรรค์ของเชลซีก็ถือว่าไม่ได้เป็นสองรองใครหรอกครับ แต่เชลซีเป็นทีมที่ขาดเขี้ยวเล็บ บริเวณหน้าปากประตู บอลจะมาตรงจุดไหนจากริมเส้น จากตรงกลาง พอยัดบอลไปถึงแดนที่3ในกรอบเขตโทษ18หลาเชลซีก็ไม่มีปัญญาในการที่จะยิงใครได้ แล้วเรื่องนี้มันชัดมากเอาแค่ว่า แมนซิตี้ครับ ลงทุนกับเออร์ลิง บราวน์ฮาแลนด์คนเดียวเออร์ลิง บราวน์ฮาแลนด์กับสถิติในการทำประตูของเขา ยังมากกว่าทั้งทีมของเชลซีในซีซั่นนี้ มันคือสิ่งที่น่าเหลือเชื่อมันคือสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิดมาก่อนมันคือสิ่งที่สะท้อนให้เห็นถึงว่าการบริหารงานของทอดโบลี่นั้นมันโง่เขลาจริงๆนี่คือมุมมองจากปากของกูรูนักวิเคราะห์นะครับ และประเด็นสุดท้ายครับ ก็คือ กุนซือ ที่เชลซีเลือกมา เก่งไม่พอ ผลงานมาสะท้อนทุกอย่างครับ คือเชลซีนี่ผิดพลาดตั้งแต่ตอนที่ทอดโบลี่เลือกที่จะหันหลังให้กับโทมัสทูเคิล วันนั้นแหละครับคือวันแตกสลายของเชลซีอย่างแท้จริง แกรมพอตเตอร์มาถึงแฟรงค์แลมพาร์ด กระดูกบอลเลเวลในการคุมทีมมันไม่ถึงครับ และเขาไม่สามารถที่จะหล่อหลอมให้ทีมทีมหนึ่ง กลายเป็นทีมฟุตบอลที่ดีได้แม้ว่าเชลซีในชุดนี้นะ เรียกว่ามีขุมกำลังที่ใช่เป็นขุมกำลังที่ดีพร้อมขาดแค่ว่ากองหน้าแต่ ถ้าหากกุนซือคนนั้นเขาเก่งพอกูรูนักวิเคราะห์ก็เชื่อว่าเชลซีจะดูดีกว่านี้เอาง่ายๆเลย ถ้ายกตัวอย่างแอสตันวิลล่าครับ ที่เปลี่ยนจากสตีเฟนเจอราร์ดที่ดูธรรมดาแล้วกลายเป็น อูไน เอเมรี่ที่มีคุณภาพคับแน่นมากกว่าเจอราร์ดเนี่ย เส้นกราฟชีวิตของแอสตันวิลล่าแตกต่างราวฟ้ากับเหวเลยครับจากที่จะตกชั้นกลายเป็นมาลุ้นพื้นที่ยุโรปด้วยฮะสิ่งที่อูไน เอเมรี่ทำกับแอสตันวิลล่าครับคืออันดับ 6 ของตารางตามหลังพื้นที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกอยู่ 6 แต้มชนะในเกมพรีเมียร์ลีก 5 เกมติดต่อกันสะสมได้ 32 แต้มในรอบปี 2023 แล้วดึงศักยภาพตัวนักเตะออกมาใช้งานได้อย่างถูกต้องหนึ่งในนั้นคือโอลิวัสกิน ที่กลายมาเป็นเครื่องจักรถล่มประตูนี่แหละครับคือ ความยอดเยี่ยมของคนที่ชื่อว่ากุนซือที่เก่งครับดังนั้น ต่อไปถ้าเชลซีต้องเลือกกุนซือต้องเป็นกุนซือของดีครับ เดี๋ยวมาดูสิครับว่าวิสัยทัศน์ของท็อดด์ โบลี่เขาจะเลือกใครนะครับนั่นคือทั้งหมดครับขอบคุณทุกคนด้วยที่อยู่รับฟังกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ส่งคอมเมนต์ใครไม่เคยกด sub กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนกด See First ไปเห็นก่อนชื่นชอบในแนวทางนี้ครับช่วยกัน support ช่องทางของอีกาด้วยครับเพราะว่าที่นี่ Eka Channel เป็นช่องทางของแฟนบอลทุกสโมสรครับเจอกันคลิปต่อไปครับ
You can see the writing on the pavement. Young kids, they're growing up in basements. Online, a whole new generation. I'ma make mine, so you better go take it. Always, they need a new replacement.